เพื่อประกันความผิดหวัง หรือเวลาไปติดต่อเรื่องวันให้เผื่อตอนแจกการ์ดทีหลังแล้วถ้าไม่ผิดหวังเลย
ใส่ไฟให้เราแหน่อันหนึ่ง
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจและเสียงเพลงของเรานะฮะ ขอบคุณไปทางท่านเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งครับที่ให้เกียรตินันทวันภาพยนตร์ในวันนี้นะครับขอบคุณไปทางแม่ครัวด้วยที่กำลังทำอาหารอยู่นะวันนี้คงจะอร่อยเนาะนะ ครับเรามาฟัง บรรยากาศช่วงแรกครับ ผลงานแอคคาราบาวครับ สามัคคีประเทศไทย เขาบอกสามัคคีกันเถอะจะเกิดผลเอง พระจันทร์ดวงเดียวกันพระอาทิตย์ดวงเดียว